จริงๆหลักๆเนี่ยมักจะเกิดกับกลุ่มคนไข้สโตรกเนาะหนึ่งคือขยับมือบ่อยๆอย่าปล่อยให้มือแบบอยู่นิ่งๆหรือว่าเอามือห้อยใส่สายถ้าเผื่อเป็นการนอนผมก็ต้องนอนแล้วเอาหมอนรองให้มันสูงกว่าหัวใจนึกภาพออกไหมประมาณนี้ไอ้2ตัวนี้สำคัญมากถ้ามีอาการมือบวมแบบนี้เราจะมีวิธีการจัดการกับอาการมือบวมแบบนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการมือบวมกันครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
อันเนี้ยจริงๆอาการมือบวมมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเนาะจริงๆมันได้จากหลายโรคเลยนะครับยกตัวอย่างโรคเช่นโรคสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองใช่ไหมการที่เกิดหลอดเลือดสมองทีนี้หลอดเลือดสมองแตกข้างซ้าย แขนข้างขวาอ่อนแรงกล้ามเนื้อที่บริเวณแขนข้างขวามันไม่มีแรงพอกล้ามเนื้อไม่มีแรงพวก น้ำเหลืองน้ำอะไรพวกนี้มันก็ไหลเวียนปกติแต่ว่ามันไม่สามารถจะมีแรงตึงของตัวกล้ามเนื้อเนี่ยหรือกำลังกล้ามเนื้อที่บีบให้มันกลับไปมันก็จะทำให้บวมหรือว่าพวกคนไข้ที่เป็นโรคไตนะครับหรือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของข้อต่อต่างๆเนี่ยมันเกิดภาวะข้อต่อเสื่อมอักเสบหรือบางคนเนี่ยคนที่เป็น CTS หรือว่าเอ็นผังผืดฝ่ามือทับเส้นประสาทพวกนี้ก็อาจจะมีอาการบวมในตอนเช้าเกิดขึ้นได้ครับ ทีนี้มาดูวิธีการที่จะจัดการกับอาการบวมซึ่งจริงๆหลักๆเนี่ยมักจะเกิดกับกลุ่มคนไข้สโตรกเนาะถ้าเผื่อเราอยู่ที่บ้านเราก็จะแนะนำให้คนไข้อัมพาตหรือสโตรกเนี่ยพยายามบริหารตัวเองซึ่งวันนี้ผมจะสอนวิธีการบริหารตัวเองนะแต่มันจะยากนิดนึงสำหรับคนที่ถ้ามีภาวะอ่อนแรงแต่ควรจะต้องทำบ่อยๆเพื่อลดอาการบวมนะครับเพราะว่าการบวมนี่มันทำให้ข้อต่อต่างๆมันติดได้ถ้าเผื่อเราปล่อยให้มันบวมนานๆเนี่ยข้อนิ้วข้อมือข้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาทีนี้ลักษณะของการบวมส่วนใหญ่เวลาบวมจะบวมอยู่หลังมือตรงนี้นะที่เจอเยอะเลยแล้วก็แถวนี้ขึ้นมานี่นะครับ วิธีการในการจัดการผมจะให้อยู่ประมาณ4อย่างด้วยกันนะ ข้อ1เลยก็คือการขยับมือบ่อยๆลืมเช็คสัญญาณชัดไหมครับพอได้ไหม กด1ให้ด้วยสำหรับใครที่มีอาการบวมที่มือนะครับหรือว่าใครที่มีญาติก็ได้แชร์คลิปนี้ไปให้ท่านฝึกด้วยก็ได้ก็ดีนะครับอ่ะทีนี้4อย่างนะ4อย่าง1คือขยับมือบ่อยๆอย่าปล่อยให้มือแบบอยู่นิ่งๆหรือว่าเอามือห้อยใส่สายเบลต์คล้องคอไว้อย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้การเคลื่อนไหวหรือว่าการหมุนเวียนของน้ำเหลืองหรือว่าพวกของเหลวที่มือเนี่ยมันน้อยพอการเคลื่อนไหวน้อยมันก็คั่งพอคั่งก็บวมครับดังนั้นการเคลื่อนไหวบ่อยๆจะดีอย่างที่2มันควรจะต้องอยู่สูงกับระดับหัวใจสมมติมือข้างขวาผมบวมผมก็ต้องอยู่สูงถ้าเผื่อเป็นการนอนผมก็ต้องนอนแล้วเอาหมอนรองให้มันสูงกว่าหัวใจนึกภาพออกไหมประมาณนี้ไอ้2ตัวนี้สำคัญมากดังนั้นการเคลื่อนไหวต่างๆเราควรจะต้องยกบ่อยๆนะครับถ้าเป็นท่านอนอาจจะวางไปเลยสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนมานอนธรรมดาได้แต่ก็ต้องยกบ่อยๆวันหนึ่งให้ทำทุกวันนะครับอย่างที่3ครับ ถ้ามันบวมมากจริงๆอาจจะต้องหาอะไรมารัดนะเราอาจจะเคยได้ยินเขาเอาผ้ามาพันเพื่อจะทำให้ตรงนี้มันแน่นหรืออาจจะเคยเห็นโฆษณาของถุงรัดหรือส่วนใหญ่จะเป็นขาบวมเนาะตรงปลายเท้าอ่ะเขาจะรัดแน่นนิดนึงตรงข้างบนเนี่ยเขาจะรัดหลวมๆหน่อยอันนี้เราก็อาจจะไปยุกใช้ถุงมือที่มันยาวขึ้นมาแล้วก็ตรงมืออาจจะรัดแน่นนิดนึงแล้วตรงปลายก็จะหลวมๆหน่อยอาจจะใช้ผ้าพันพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับ อีกอันนึงก็คือการนวดครับการนวดเดี๋ยววันนี้สอนวิธีการนวดเป็นเทคนิคคล้ายๆกับการบริหารเลยเรานวดแล้วเราก็บริหารไปด้วยดีไหมเดี๋ยววันนี้จะสอนนะอ่ะมาดูกันนี้วิธีการเนาะอยากให้ดูผมจะไล่ตั้งแต่ตรงนิ้วมือนะนิ้วมือเวลาเราถ้านิ้วมือบวมแต่ถ้านิ้วมือไม่บวมเราก็ไม่ต้องเน้นมากเนาะก็แบบนี้ครับหมุนเป็นวงกลมอย่างนี้หมุน ค่อยๆไล่ไปทีละข้อนะครับทีละส่วนแบบนี้ ตัวไหนที่มันบวมเราก็ลูดไปอย่างนี้ คือไม่ต้องกดลงไปลึกไม่ deep friction แบบนี้นะหรือคนที่เป็นอัมพาตอ่ะไม่ที่บอกไปนวดอ่ะนวดไม่ใช่นวดแบบไปกดอย่างนี้ไม่เอานะครับคือเรานวดตามเนี้ยตามที่ผมบอกก็พอเป็นการ เขาเรียกว่านวดลดอาการบวมเราจะนวดเบาๆเวลานวดเราจะนวดแค่ตรงช่องว่างระหว่างผิวหนังกับกล้ามเนื้อมันจะมีช่องว่างอยู่เราแค่ลูบนิดเดียวให้ตัวเนี้ย มันมีการหมุนมีการถ่ายเทของเหลวไล่ไปทีละข้อนะครับไล่ทีละข้อประมาณ 3-5 รอบอย่างเงี้ยค่อยๆไล่ค่อยๆขยับไป หมุนอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นเทคนิคขยับข้อหรือไล่น้ำเหลืองไปเรื่อยๆนึกภาพออกไหมของนิ้วมือประมาณนี้ไล่ไปทุกข้อนะครับให้มันครบส่วนไหนที่มันบวมเยอะเราก็ต้องเน้นเยอะหน่อยนะครับวิธีการก็จะหมุนแบบนี้ก็ได้เทคนิคใช้ได้หลายเทคนิคเลยเราประเมินโดยการดูหลังก่อนและหลังการนวดอ่ะถ้าเรานวดแล้วมันเริ่มยุบเริ่มยุบก็ใช้ได้นะครับแล้วเวลานวดเรานวดไล่ทีละส่วนจากปลายมือนะสังเกตผมไม่ได้นวดจากไหล่มานะผมจะนวดจากปลายนิ้วขึ้นมาเลยนะครับ ค่อยๆไล่เข้ามาถึงฝ่ามืออย่างเงี้ยนะฮะไล่มาทุกนิ้วนะโดยเฉพาะนิ้วไหนที่มันบวมส่วนใหญ่มันจะบวม 2-3 นิ้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้บวมทุกนิ้วหรือบางคนบวมทุกนิ้วก็มีนะอันนั้นคือบวมมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการลดบวมโดยการรักษาที่ต้นเหตุมันด้วยเนาะอันนี้ก็สำคัญแต่ว่าถ้าเป็นหลอดเลือดสมองเนี่ยจะเจอได้บ่อยยังไงก็ต้องใช้วิธีนี้อยู่แล้วนะครับโอเคนะนิ้วโป้งครับ หมุนแบบนี้ก็ได้ด้านข้างส่วนใหญ่เขาจะบวมตรงหลังมือตรงนี้เนี่ยเราก็เน้นอย่างนี้ นะครับ ไล่น้ำที่เป็นช่องว่างไม่ต้องไปกดแรงถึงกระดูกนะไม่ต้องนะฮะแค่นี้เองแค่นี้นะครับ เบาๆไปเรื่อยๆทีนี้ตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะบวมตรงนี้ตรงนี้มันไม่เท่าไหร่ใช่ไหมตรงนี้เยอะนะเพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้มันน้อยนะ วิธีการก็ลองขึงกดอย่างนี้แล้วก็ได้ครับจับอย่างนี้นะ สอดเข้าไปแล้วกด พวกนี้นะครับ บีบเหมือนบีบ เหมือนถุงน้ำอ่ะแล้วก็บีบถุงน้ำเบาๆค่อยๆบีบไปนะครับระวังข้อติดระวังข้อมันเจ็บหลังจากนั้นเราก็ต้องมาบริหารข้อต่อด้วยซึ่งผมสอนคลิปวิธีการบริหารข้อต่อไปแล้วใช่ไหม ไปดูด้วยนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีอาการบวมพวกนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้ด้วยก็จะดีนะครับถ้าเขาใครสามารถขยับแขนขยับมือได้เนี่ยดีเลยแต่ว่าถ้าใครขยับไม่ได้ก็ ต้องทำให้หน่อยนะ แล้วก็สอนให้เขาทำเองก็จะดีมากนะครับ โอเคไหมทำประมาณสัก 3-5 รอบนะครับเนี่ยไล่ไปค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะครับ ทีนี้มาละเปลี่ยนมือมาแบบนี้ พอได้ไหม ไม่ยากใช่ไหมครับไม่ยากเนาะ มีใครมีอาการมือบวมไหม เคยมีไหม คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นกันทุกคนเนาะต้องมีโรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรังแต่ว่าถ้าใครมีแล้วเนี่ยแนะนำว่าต้องทำพวกนี้จะช่วยได้ดีนะครับอ่ะดูนะทีนี้เสร็จแล้วตรงข้อต่อ หลังมือ มาตรงนี้แล้วนะ แบบนี้ครับ ไล่มาเลยนะครับ เราไล่ขึ้นมาข้างบนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไล่มาที่ไหล่ที่บ่าตรงนี้ได้เลย10 ครั้งเนาะลูบมาอย่างนี้ นะฮะ เสื้อนี่ถอดไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ <laughs> คือยังใส่เสื้ออยู่ ลูบขึ้นไปนะครับเนี่ยเวลาลูบเนี่ยดูสังเกตดูดีๆเห็นไหม มองเห็นไหม ผิวหนังผมอะ ถ้ามันบวมนะมันจะเป็นน้ำเป็นก้อนนะลองทำดูพร้อมๆกันก็ได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือมันไม่บวมเนาะ วิธีการเช็คการบวมผมลืมสอนวิธีการเช็คการบวมดูยังไงอย่างนี้ครับจิ้มนิ้วกดลงไป ถ้าปุ๊บปล่อยมันจะเป็นรอยบุ๋มอะ ชัดเลยบวมมากนะครับแล้วก็ค่อยๆนวดไปหลังนวดเสร็จแล้วก็จิ้มอีกสักทีสิมันยังบุ๋มน้อยลงก็ใช้ได้ปกติบุ๋มแล้วมันจะต้องคืนตัวภายในกี่นาทีประมาณ1นาทีมันต้องหายไปแล้วนะแต่ว่าถ้าใครแบบ1นาทีโอ้ยังเป็นรอยเป็นหลุมอยู่เลยอย่างเงี้ยแสดงว่าบวมค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะ ตรงนี้บ้างครับหน้ามือตรงนี้ก็จะมีการบวมได้นะครับแถวนี้เพราะมีพวก ช่องว่างของเนื้อเยื่ออยู่พวกนี้ก็ลูบขึ้นมาได้ลูบอาจจะลูบมาเป็นช่วงก่อนก็ได้ลูบมาที่เนี่ยข้อศอกก่อนแบบนี้ นะครับอาจจะใช้ออยล์ร่วมด้วยก็ได้นะครับแป้งก็ได้ครีมก็ได้นะครับที่มันไม่แบบเหนียวไม่หนืดมากนะ ไม่ต้องเป็นแบบโจโจ้บาอะไรขนาดนั้นเอาแค่แบบเป็นน้ำมันก็ได้ครับให้มัน ลื่นนิดนึงนะเพื่อลด friction ลดความเสียดสีเพราะว่าถูไปเงี้ยแสบนะ มันออกร้อนด้วยอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะใช้แป้งหรือว่าใช้อะไรที่ทำให้มันลื่นขึ้น แล้วก็สไลด์ตรงเนี้ย ผิวหนังเข้าไปโอเคนะทางด้านข้างตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็อีกเทคนิคแบบนี้ ค่อยๆไล่สมมุติว่ามันบวมมากใช่ไหมค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่นี่เลยสำหรับคนไข้กลุ่มโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตันพวกนี้นะครับที่แขนบวมๆเนี่ยเอาไปช่วยได้เลยหรือว่าข้ออักเสบพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับไล่ตั้งแต่ปลายมือจนมาถึงรักแร้เลย เพราะว่าเนี่ยคือน้ำเหลืองเนาะน้ำเหลืองที่มันคั่งหรือว่าพวกของเหลวที่มันคั่งเราสามารถไล่เข้าไปกลับเข้าไปที่บริเวณใต้รักแร้หรือว่าตรงบ่าด้านหลัง พวกนี้มันจะมีต่อมที่รับเอาน้ำพวกนี้กลับเข้าไปในหัวใจกลับไปหมุนเวียนใหม่ก็ไปล้างกลับมาก็กลายเป็นน้ำดีเป็นเลือดกลับมานะครับพวกนี้ก็จะช่วยได้พวกน้ำเหลืองพวกนี้มันจะอยู่กับกระแสเลือดอยู่แล้วนะครับนะฮะ โอเคไหมพอได้เนาะ นี่ประมาณนี้ไล่จนครบนะครับเสร็จแล้วของข้อศอกทำไงนะครับเอาที่กำมือแบมืออย่างนี้บ่อยๆนะครับ10 ครั้งสัก 2-3 เซตนะครับกระดกข้อมือขึ้นกระดกข้อมือขึ้นลง นะครับทีละข้อเนาะ10 ครั้งเป็น1เซตสัก 2-3 เซตงอศอกนะทีนี้งอศอกเข้าเหยียด แบบนี้นะครับเมื่อเวลาเราไล่ครบแล้วอาการบวมเริ่มลดลงก็ทำแบบนี้ นะครับ10 ครั้งไม่ต้องยกของไม่ต้องอะไรนะครับเป็นการบริหารข้อต่อต่างๆแล้วก็คว่ำมือหงายมือ แบบนี้ พอได้ไหม นะครับเสร็จแล้ว ยกแขนขึ้นแบบนี้แบมืออย่างนี้แล้วก็กำแบมือนะครับเนี่ยตัวน้ำมันก็จะไหลกลับมา แต่ต้องทำบ่อยๆวันหนึ่งสัก 2-3 รอบเนาะเช้าเที่ยงเย็น แบบนี้มันก็จะช่วยบรรเทาอาการรวมกับการใส่ถุงมือหรือว่าพันแขนแล้วก็ขยับบ่อยๆโอเคไหมครับพอได้เนาะที่ไหล่ นอกจากการลูบเข้ามาที่ไหล่แล้วพยายามขยับหัวไหล่ให้หัวไหล่เขามีการขยับบ้างนะครับให้เลือดที่มันไหลเวียนหรือน้ำเหลืองที่มันไหลอยู่ตามนี้มันได้ขยับบ้าง นี่ก็จะช่วยได้นะครับส่วนถ้าเป็นพวกกลุ่มข้ออักเสบก็ระมัดระวังการนวดที่ไปกระตุ้นตรงที่เป็นข้ออักเสบอ่ะมันอักเสบมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ต้องระวังดังนั้นเวลาเรานวดอย่างที่บอกครับเรานวดแค่ชั้นใต้ผิวหนังไปจนถึงตัวกล้ามเนื้อแค่นั้นแล้วก็ลูบเราไม่ได้ไปกดขยี้กล้ามเนื้อขยี้เอ็นอะไรนะครับไม่ได้กดแรงเป็นเหมือนเราลดอาการปวดหรือว่าอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะอันนี้เป็นการลดอาการบวมของน้ำเหลืองดังนั้นมันจะเบามากดังนั้นคนที่เป็นสโตรกใช่ไหมที่ไปนวดนะต้องบอกหมอนวดหรือว่าคนที่นวดเราอย่าไปนวดแรงมากสำหรับแขนที่มีอาการบวมเน้นเป็นการ ลูบหรือการออกกำลังกายข้อต่อพวกนี้จะช่วยได้ดีหรือใครที่แบบเนี่ยมือมันเกร็งอย่างเงี้ยเลยเราจะสอน วิธีการยืดเดี๋ยวไว้ทำอีกคลิปแล้วกันเยอะ ประมาณนี้ลองเอาไปใช้ดูครับแล้วใครที่มีอาการแบบนี้ลองทำตามนี้เนาะก็พอช่วยได้ส่วนใครที่มีญาติแบบนี้ก็ส่งคลิปนี้ให้เขาจะได้ฝึกไปด้วยอยู่ที่บ้านก็ทำตามไปเลยประมาณนี้นะครับฝากไปด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามที่ Facebook Fanpage ที่เราเริ่มไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่า LINE ของเราก็ได้นะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @บัณฑิตคลินิกนะส่วนใครที่มีอาการแขนบวมพวกนี้ก็สามารถทำกายภาพบำบัดได้นะครับก็จะมีเทคนิคการลดอาการบวมต่างๆที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดของเราก็จะมีอยู่3สาขาด้วยกันนะครับที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่รามคำแหงนะครับซอยรามคำแหง21เนาะ โทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนได้นะครับแล้วก็ที่อุบลราชธานีอีก2สาขาที่วารินชำราบและพิบูลมังสาหารครับโทรนัดหมายล่วงหน้าที่เบอร์ 085 369 9977 นะครับ 085 369 9977 ครับแล้วก็ ถ้าใครที่เป็นอาการพวกนี้อย่าลืม4ข้อนี้เลยนะ อะไรฮะขยับมือบ่อยๆนะครับ ใส่ถุงมือรัดแล้วก็ยกแขนสูงกว่าหัวใจใช่ไหมท่าบริหารแล้วก็อย่าลืมบริหารแล้วก็นวดลดอาการบวมพวกนี้ทำบ่อยๆพวกนี้อาการบวมก็จะดีขึ้นครับรวมไปกับการออกกำลังกายส่วนอื่นๆร่วมด้วยแล้วก็รักษาอาการพวกนี้อยู่สม่ำเสมออาการก็จะดีขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ LINE นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง LINE Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่า @บัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ